จากพยาบาลโรงพยาบาลชุมชนสู่พยาบาลชุมชน เป็นอีกหนึ่งวันของการทำงานนะคะ เราไปเริ่มสู่การทำงานกันเลย การทำงานเราต้องสแกนหน้าเข้างานกันนะ ในวันนี้เราจะนั่งรถตู้นะคะ ออกหน่วยที่เทศบาลนะคะ ชื่อโครงการเราว่าโครงการรวมพลคนสู้โรคนะคะ โดยมีนายกเทศบาลนะคะ มาเปิดโครงการด้วยนะคะ ให้ความรู้เรื่องโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง อีกทั้งยังมีโรคไตอีกด้วยนะคะ
คนที่เป็นโรคไตถ้าเกิดว่าผ่านการฟอกไปสักประมาณสองวันเนี่ยเขาจะอยู่ไม่ได้แล้วเขาจะแน่นอึดอัดนอนราบไม่ได้
นอกจากนั้นเรายังมีการเจาะเลือดปลายนิ้วเพื่อคัดกรองผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงเบาหวานด้วยนะคะ มีการให้บริการวัดความดันโลหิตนะคะ หากพบมีความเสี่ยงความดันโลหิตสูง ก็จะส่งพบแพทย์คลินิกปฐมภูมิโรงพยาบาลต่อไปค่ะ อีกทั้งนะคะมีการตรวจเท้านะคะในผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ซึ่งผู้ป่วยโรคเบาหวานควรตรวจปีละหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อดูความผิดปกติของปลายประสาทเท้าด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะคะมีการตรวจวัดสายตานะคะในผู้ป่วยโรคเบาหวาน หรือผู้สูงอายุนะคะ หากพบความผิดปกติก็ส่งพบแพทย์ที่โรงพยาบาลค่ะ อ้าวเสร็จแล้วโครงการ ยังยังไม่เสร็จนะคะ เราต้องไปคีย์ข้อมูลกันต่อในโปรแกรม ฮอต เอ็กซ์ พี กันต่อนะคะ หลังจากนั้นช่วงบ่ายนะคะ ก็มีประชุมงานกันต่อค่ะ อ้าวแป๊บๆหมดเวลาแล้ว ต้องไปสแกนใบหน้าออกจากงานกันก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะ บ๊ายบาย